มือ Xiaomi 12 Ultra เนี่ยมันคงจะไม่ใช่มือถือตัวเดียวของ Xiaomi ที่มีชิป Snapdragon 8 Gen 1 Plus แล้วอ่ะ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Xiaomi นะครับเจ้า Xiaomi 12S แล้วก็ 12S Pro เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ เรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทางเว็บไซต์ Xiaomi UI นะครับเขามีการเปิดเผยมาว่าเจ้าตัว Xiaomi 12 Ultra เนี่ยจะได้ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 Plus นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวแล้วเพราะว่าเจ้าตัว Xiaomi 12S แล้วก็ 12S Pro เนี่ยกำลังจะมา รอบนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Xiaomi 12 Series นี่มันออกมา รัวมากๆเลยนะครับอย่างเจ้าตัวชิป Snapdragon 8 Gen 1 เนี่ยมันก็อยู่ในเจ้าตัว Xiaomi 12 Xiaomi 12X ใช่ปะวะ Xiaomi 12 Pro ส่วนเจ้าชิปตัวชิป Snapdragon 8 Gen 1 Plus นะครับมันก็เป็นตัว overclock ของเจ้าตัว 8 Gen 1 ธรรมดานั่นเองนะครับซึ่งคาดไว้เนี่ยว่าจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนหน้าแล้วพฤษภาคม ต้นเดือนด้วยในตัวของ codename นะครับเจ้าตัว Xiaomi 12S เนี่ยจะใช้ codename ว่า Diting นะครับส่วนตัวของ 12S Pro เนี่ยจะได้ใช้ codename เนี่ย Unicom ขอพูดนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวชิป Snapdragon 8 Gen 1 ที่ทุกคนได้ใช้มาเนี่ยรู้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ร้อนแรงมากๆนะครับแล้วก็หนักไปทางค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยชิปนะครับ based on 4 nanometer node นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆมันต้องคุมความร้อนได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าเจ้าตัว 8 Gen มันดันไปสร้างที่โรงงานของ Samsung ไงนะครับแล้ว Samsung เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเจ้าตัว Exynos เป็นไงอะนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัว 8 Gen 1 เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยแปลกใจมากนะครับที่ความร้อนเนี่ยมันจะร้อนแรงมาก ดู Tensor Chip ดิสำหรับเจ้าตัว 12S Series เนี่ยนะครับมันก็ยังไม่มีการ confirm ในเรื่องของสเปคออกมานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราสามารถ confirm ได้ก็คือเจ้าตัว Xiaomi 12 Lite 5G นั่นเอง ตัวนั้นเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วเป็นจอแบบ Full HD Plus รองรับ 120 Hz refresh rate นะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ชิปเดิมนะเจ้าตัวก็คือเจ้าตัวชิป Snapdragon 778 รองรับ 5G เหมือนเดิมนะครับ ROM RAM เนี่ยก็มีสำหรับตัว RAM เนี่ยก็มี6 GB กับ8 GB นะครับส่วนในตัว ROM เนี่ยก็มี 128 GB แล้วก็ 256 GB ชิปมาพร้อมกับ Android 12 จากในกล่องด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังถูกครอบทับด้วย MIUI 13 กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล มีการรองรับ OIS ด้วยกันสั่นสุดยอด อีก 2 เซ็นเซอร์ที่เหลือนะครับจะเป็น 8 ล้าน Ultra Wide นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น 5 ล้านเป็น Macro Lens เมื่อเปิดตัวมาแล้วด้วยนะครับ คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้หรือไม่ก็ต้นเดือนหน้าแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 12 5G Lite ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Xiaomi 12S Series เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ที่ได้ใช้ตัวชิป Snapdragon 8 Gen 1 Plus เนี่ยจะเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ แรงสุดๆ ในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนคิดว่าตัวนี้นี่น่าสนใจตัวไหนน่าสนใจมากกันต้องลองคอมเมนต์มาคุยกันได้วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลบอกว่าถ้าเกิดว่าชอบก็รู้แล้วก็แชร์ subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แชร์ subscribe หนาวเลยนะ
sansern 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 sansern.